สำหรับคลิป วิดีโอนี้นะครับ
You're so cute.
ก็จะพา ทุกคนไป
So cute, so cute.
สัมผัสกับความน่ารักของสัตว์ปีก คู่
Yo, handsome guy.
อย่างแพะและก็แกะ นะครับ
Handsome guy. Oh.
ซึ่งแพะที่มีลักษณะขนปุกปุยเหมือนหมาพุดเดิ้ลพวกนี้นะครับเป็นแพะพันธุ์แองโกลานะครับ
Huh? Come on, come on. Going up?
ซึ่งเป็นแพะโบราณนะครับ มีถิ่นกำเนิดบนที่ราบสูงอนาโตเลียของประเทศตุรกี ต่อมานะครับเป็นแพะพันธุ์ปิกมี่แอฟริกัน ซึ่งเป็นแพะที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก โดยมีความสูงเฉลี่ยประมาณ 50 เซน
ยังจะมาหา
น้ำหนักเพียง 40 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งเป็นแพะที่พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเพื่อความสวยงาม
โห ใจอ่อน โดนแน่ข้างในมันโกรธแล้ว
Go. Handsome guy.
มันจะตีไง
ไม่ตัวเมียตัวผู้เปล่า มา Let's go, let's go. ไป แต่งงั้นเนี่ยเด็กมีปัญหานะ มันเป็นเด็กของฉันแล้วแดงเลยนะ อืม
นอกจากแพะแล้วนะครับ ก็ยังมีแกะนะครับ ซึ่งในเมืองไทยนะครับ นิยมเลี้ยงเป็นพันธุ์ลูกผสมนะครับ ระหว่างพันธุ์พื้นเมืองกับพันธุ์ดอร์เซสนะครับ เพื่อให้ตัวของแกะเนี่ยเขามีความทนทานกับสภาพภูมิอากาศของเมืองไทยนั่นเองนะฮะ